ช่วงนี้มาพบกับรองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจนะครับ คณบดี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย อาจารย์จะมาคุยกับเราเรื่องของการปรับสูตรบำนาญที่มีการพูดถึงกันมากตอนนี้นะครับว่า มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงขึ้น กับสูตรบำนาญในขณะนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งในกรรมการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเหรอฮะ
ฮะผมเป็นประธานอนุกรรมการที่ เอ่อดูแลเรื่องนี้อยู่ครับ
อ่าฮะ แล้วมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างฮะการคำนวณเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็มีมีความคืบหน้าชัดเจนนะครับเพราะว่า
ครับ
เรามีการทำประชาพิจารณ์ไป
อืม
นะเพื่อที่จะถามความเห็นเรื่องการปรับสูตรบำนาญชราภาพ
อืม
แล้วก็ผลก็ออกมา ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะนะครับ เออคือมีการทำประชาพิจารณ์เอ่อสูตรบำนาญสูตรใหม่เนี่ยคือสูตรแคร์เนี่ย
ครับ
ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดตุลาคม แล้วก็รับฟังความเห็นผ่านช่องทางต่างๆนะฮะ ก็มีผู้ที่มาแสดงความเห็นเนี่ย แสนกว่าคนนะฮะ
อืม
หนึ่งแสนสองพันสิบรายนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีผู้เห็นด้วยกับบำนาญสูตรใหม่เนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายนะคิดเป็น
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง รายนะฮะคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งถ้าในในแง่สถิติเนี่ย ก็ถือว่า จำนวนที่ไปทำสำรวจเนี่ยก็ มีความเพียงพอที่จะสรุปได้ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็เห็นด้วยกับ สูตรบำนาญสูตรใหม่นะฮะ
อืม
คือสูตรเดิมเนี่ย มันเป็นการ ใช้ ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะ แต่ว่า บำนาญสูตรใหม่เนี่ยก็คือเอาค่าจ้าง เฉลี่ยเนี่ย ตลอดช่วง ที่ทำงานและจ่ายเงินสมทบมา มาคิดนะ แล้วก็ค่าจ้างในอดีตเนี่ยที่เอามาเฉลี่ยเนี่ยก็จะมีการปรับให้เป็นค่าเงินปัจจุบัน
อืม
เป็น revalue นะ revalue ก่อนที่จะนำไปคำนวณ การปรับเป็นสูตรใหม่เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นในการจ่ายบำนาญชราภาพนะ
ครับ
คือคนที่ส่งมาก ก็ควรจะได้บำนาญมาก
ครับ
นะคนที่ส่งน้อย ก็จะได้ตามสัดส่วน ที่ตัวเองจ่ายสมทบ
อืม
นะครับ
มีตัวอย่างไหมอาจารย์
คือคนที่ได้รับบำนาญอยู่แล้วเนี่ยถ้าคำนวณสูตรใหม่ แล้ว ได้บำนาญต่ำกว่าเดิมเนี่ย ก็จะได้เท่าเดิมนะฮะ เราเราเราจะมีการชดเชยให้
อ่า
ส่วนคนที่ เมื่อคำนวณสูตรใหม่ได้สูงกว่าก็รับตามสูตรใหม่ไปเลยนะฮะ อันนี้คือกรณีของผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วฉะนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วเนี่ย จะไม่มีใครที่ได้รับต่ำกว่าเดิมเลย
อ่า
นะ คือเท่าเดิมหรือสูงกว่าเดิม
อืม
นั่นคือกรณีของผู้รับบำนาญชราภาพที่รับอยู่วันนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
ทางสำนักงานประกันสังคมก็จะชดเชยให้สำหรับคนที่ได้รับคำนวณออกมาแล้วมันมันต่ำกว่าที่ได้รับเดิมนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็ มีคนกลุ่มนี้อยู่บ้าง เนื่องจากว่าบางคนเนี่ย ช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายหรือว่าห้าปี หลังก่อนที่จะเกษียณเนี่ยนะฮะ อาจจะมีมีฐานเงินเดือนที่สูง
อืม
นะฮะแต่ว่าคนจำนวน มากทีเดียวเนี่ยที่ส่วนมากก็คือก็จะมีค่าจ้างลดลงโดยเฉพาะคนที่ ย้ายจากมาตราสามสิบสามมาเป็นมาตราสามสิบเก้านะซึ่ง คนกลุ่มนี้ก็ควรจะได้รับบำนาญที่มากกว่าที่ได้รับอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ขั้นตอนเนี่ยก็คือว่า ก็มีการผ่าน การพิจารณา ผลการทำประชาพิจารณ์ไปแล้วนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคม
ครับ
ซึ่งก็คือ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด นี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อมีการดำเนินตามตามขั้นตอน ของ กฎหมายนะฮะ ก็คาดว่าน่าจะออกเป็นกฎกระทรวงได้ในช่วงต้นปี
ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ คนจำนวน มากทีเดียวที่ จะได้รับบำนาญเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการ
เพิ่มขึ้น
ช่วย แก้ปัญหาความไม่เป็นธรรมทั้งหลายด้วย นะโดยเฉพาะ ผู้ที่ เคยเป็นมาตราสามสิบสามมาเดิมแล้วย้ายมาเป็นมาตราสามสิบเก้า
ครับ
แล้วก็ ฐานค่าจ้างที่ใช้คิดเนี่ยมันมัน ต่ำกว่ามาตราสามสิบสาม
อืม
ทำให้ค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริง
อืม
ซึ่งคนกลุ่มเนี้ยจำนวนหนึ่งก็เป็นคนอยู่ในแวดวงสื่อมวลชนด้วยนะ
อ่า
โดยเฉพาะตอนที่มีการเลิกออฟครั้งใหญ่ใน
อ่า
สื่อต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ก็หลายคนก็ เอ่อพอออกจาก เอ่อองค์กรแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังเป็นผู้ประกันตนต่อโดยการส่งมาตราสามสิบเก้า
ครับ
แต่พอเกษียณครบอายุห้าสิบห้าแล้วก็จะรับ เอ่อเงินบำนาญชราภาพเนี่ย
อืม
ก็ ก็ได้รับน้อยเกินไป นะคือคือคือส่งมาตลอดอายุการทำงานนะ
ครับ
เสร็จแล้วพอดีช่วงห้าปีสุดท้ายเนี่ย เอ่อไปอยู่มาตราสามเก้าฐานค่าจ้างมันสี่
อืม
สี่พันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้ก็เป็น เป็นเอ่อการดำเนินการที่ เอ่อจะทำให้ ผู้ประกันตนเนี่ย ได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นนะฮะ
ครับ คือผมดูสูตรแล้วมันซับซ้อน มากมายหลายขั้นตอนนะอาจารย์อาจารย์สรุปแล้วคือ
ใช่ครับใช่ครับ
คำนวณยังไงอาจารย์ก็
ก็ คืออย่างที่ผมอธิบายไปก็คือสูตรใหม่เนี่ยก็คือเอา ค่าเฉลี่ยของค่าจ้าง ตลอดอายุการทำงาน
ครับ
ที่จ่ายเงินสมทบเนี่ยมาคำนวณ
อืม อืม
แล้วค่าจ้างซึ่งเคยได้รับในอดีต ก็จะปรับค่าเป็นค่าปัจจุบัน
อืม
ฉะนั้นมันก็จะ ได้ ได้รับเงิน บำนาญสูงขึ้นอ่ะ
ครับ
เมื่อเทียบกับวิธีการคำนวณแบบเก่า
อ่าอ่า
อันนี้คืออันนี้คือคนส่วนใหญ่นะจะจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ก็จะอาจจะมีคนบางบางกลุ่ม ที่ อาจจะ เอ่อได้รับ บำนาญน้อยลงแต่อันนี้เราก็ชดเชยให้ไงฮะกรณีคนที่ได้รับบำนาญอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วคนที่ใกล้เกษียณอย่างเงี้ยเราก็ชดเชยให้ตามสัดส่วน
เงินเดือนสูงสุดที่ใช้ในการคำนวณบำนาญนี่ก็คือ สองหมื่นบาทถูกถูกต้องไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เอ่อ ของตอนนี้เนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ๋อยังไม่เพิ่มในอนาคตจะเพิ่ม เป็นขั้นบันได
ในอนาคตก็จะ ปรับเพิ่มนะปรับเพิ่มตามตามที่มีมี เอ่อแนวทางหรือการเอ่อ ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ารอรอยังไม่ได้มีการประกาศนะฮะ
ครับ ครับ สูงสุดตอนนี้
ทีนี้การประกาศพร้อมการการประกาศพร้อมกันเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะ ก็น่าจะดีก็คือว่าคือก็ มีการปรับสูตรบำนาญใหม่ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ปรับเพิ่มฐาน ค่าจ้าง
ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้ นอกจากจะเป็นการสร้างความเป็นธรรม ในการที่ ผู้ประกันตนเนี่ยจะได้รับบำนาญที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการดำรงชีพ มันก็ทำให้เกิดความเป็นธรรมด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ย การปรับฐานค่าจ้างเนี่ย มันก็จะทำให้ เสถียรภาพและความมั่นคงของกองทุนเนี่ย
ครับ
มันก็ดีขึ้นด้วยคือทำก็ต้องทำทั้งสองขา
อืม
นะครับทีนี้การคำนวณ อัตราค่าจ้างเนี่ย ของสูตรใหม่เนี่ยก็ยังต่างจากสูตรเดิมในแง่ที่ว่าสูตรเดิมเนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่า หากส่งเงินสมทบมีเศษเดือนเนี่ยไม่ครบปีก็จะตัด ตัดตรงนั้นทิ้งไม่เอามาคำนวณ
อืม
ไม่เอามาคำนวณในสูตรอย่างสมมติ คุณจิระเนี่ยส่งเงินสมทบ ยี่สิบเอ็ดปีห้าเดือน
ครับ
ก็จะ คือ ในในปีส่วนที่เกินจะถูกปัดเศษทิ้ง
อืม
นะฮะจาก จากหกปีห้าเดือนจะเป็นเหลือเป็นหกปีเต็ม ก่อนที่จะนำมาคิดอัตราบำนาญ ก็คือหกคูณด้วย หนึ่งจุดห้า
อืม
เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อรวมอัตราบำนาญที่ได้รับเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็คือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะเห็นได้ว่าสูตรเดิมเนี่ยไม่ได้นำห้าเดือนมาคำนวณด้วย
อืม
แต่สูตรใหม่เนี่ยก็จะคิดอัตราบำนาญรายเดือนเนี่ย คือคิดอัตราบำนาญเป็นรายเดือนก็คือว่า เศษของเดือนก็คิดหมด แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ย ก็คือ ก็จะ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คือคือการคูณเนี่ย ก็จะบวกเข้ามา หลังจากที่สมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน
หลักการคือจะแฟร์ขึ้นจะ
ก็คือว่าคนที่คือคนที่ได้รับบำนาญอยู่แล้วเนี่ยไม่มีใครได้รับลดลง
อืม ครับ
ครับ
แล้วเอ่อที่สงสัยคือจะเป็นภาระกับระบบ เอ่อกองทุน ประกันสังคมไหมอาจารย์
เป็น เป็นเอ่อก็เป็นภาระเพิ่มขึ้นบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
เราต้องจัดสรรเงินเนี่ยไว้ชดเชย
ครับ
สำหรับคนที่ได้รับบำนาญลดลงใช่ไหม
อืม
คือเราไม่ต้องการให้ให้ใครได้รับบำนาญลดลงในกรณีคนที่ได้รับบำนาญอยู่แล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็เราก็ชดเชยให้สำหรับคนที่ใกล้เกษียณ
อืม
ตอนเนี้ยใกล้เกษียณ คือมันอยู่ในช่วงของเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านสูตรถูกไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเขาเขาควรจะได้รับการดูแลซึ่งเราก็จะชดเชยให้
อ่า
ตรงนี้มันก็จะเป็นเงินส่วนที่ ที่มันจะต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
เงินมันจะไหลออกไปอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ผู้ประกันตนถูกไหมฮะ
ครับ
สิทธิประโยชน์ก็จะ บำนาญก็จะก็จะดีนะฮะเป็นธรรมขึ้น
ครับ อืม
แต่ว่า สิ่งที่ สิ่งที่ สำคัญก็คือว่า พอมันเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้อง ทำยังไงให้ กองทุนมันมีเสถียรภาพและมีความยั่งยืนใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ต้องสร้างความเป็นธรรมระหว่าง คนระหว่างรุ่นด้วย
อืม
คือสมมุติคนรุ่นหนึ่งเนี่ย รับบำนาญไปเยอะ
ครับ
แล้วก็มีคนผู้สูงอายุเยอะคนที่จ่ายคือใครทราบไหมฮะก็คือคนที่ทำงานอยู่ในระบบปัจจุบันน่ะ
อ่า
ก็ต้องจ่ายให้
อ่า
ฉะนั้นมันก็ต้องพิจารณาเรื่องความเป็นธรรมระหว่างรุ่นด้วย นะฮะ คือมันต้องต้องดูหลายมิติ
เรียกว่าไม่ส่งผลมากต่อกองทุนประกันสังคมเกินไป
ก็อันนี้จึงจึงจึงเป็นเหตุผลว่าเราเราชดเชยเนี่ย ชดเชย ห้าปี
ครับ
คือชดเชยคนที่จะเกษียณในช่วงห้าปี ที่ใกล้เกษียณเนี่ยช่วงห้าปีหลังจากที่เราประกาศสูตรใช่ไหม
อืม
ก็คือว่าผู้เกษียณปี หกเก้าเนี่ย ชดเชยส่วนต่างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกษียณปีเจ็ดสิบชดเชยส่วนต่างให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกษียณปีเจ็ดสิบเอ็ดชดเชยส่วนต่างหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกษียณปีเจ็ดสิบสองชดเชยส่วนต่างสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เกษียณปีเจ็ดสิบสามชดเชยส่วนต่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ก็คือก็คือ เงินที่จะต้องใช้เพิ่ม
ครับ
นะเพราะว่า อันนี้มันก็ถือว่าเป็นธรรมเพราะว่า เอ่อเราเราดูแลคนที่อยู่ในช่วง ระหว่างที่มันกติกากำลังเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ครับ
แต่พอมันเปลี่ยนผ่านแล้วเป็นสูตรใหม่แล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องรับตามสูตรใหม่ทั้งหมด
อ่า
ก็ไม่ไม่ไม่ชดเชยให้แล้ว นะฮะ
แต่แต่ดูภาพรวมแล้วเงินบำนาญก็ไม่ได้เยอะเยอะมากมายอะไรใช่ไหมอาจารย์ มันจะพอกับการครองชีพ ของคนที่เกษียณไหม
ก็ผมผมว่ามันมันเยอะนะ
เยอะเหรอ
เพราะว่าอย่างอย่างบางบางรายที่ที่คำนวณเนี่ย เอ่อถ้าอยู่มาตราสามเก้าเนี่ย
อืม
ได้ได้พันกว่าบาทใช่ไหมฮะ
อ่า
เอ่อพอสูตรใหม่คำนวณเนี่ยแล้วถ้าเขาทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ย เคยอยู่มาตราสามสามมาก่อนเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะได้สี่พันกว่าบาทอ่ะ
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ
อืมอืมอืม
สำหรับสำหรับคนหนึ่งที่ที่ ที่จะ เอ่อดูแลชีวิตตัวเองเนี่ย
ครับ
นะฮะ
คนที่ส่งเต็มที่เลยได้สูงสุดเท่าไหร่อาจารย์
คนที่ส่งเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ถ้าฐานเงินเดือนประมาณหมื่น หมื่นห้าประมาณ เกือบห้าพันนะฮะสี่พันกว่าบาท มันก็อยู่ที่ว่าส่งมานานแค่ไหนด้วยนะ
ครับอ่า
คือ คือถ้าถ้าส่งบำนาญมาสิบห้าปีเนี่ย
อ่า
สามพันห้าร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยได้แน่ๆครับสามสามพันกว่าบาทสามไม่ไม่ถึงกับสามพันห้าร้อยสามพันกว่าบาท
อืม ถ้าส่ง อืม ครับ
แล้วถ้าบำนาญส่งเงินมายี่สิบห้าปีเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณห้าพันกว่าเกือบหกพันน่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติเราปรับค่าจ้างเป็นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ย
ครับ
อันนี้คำนวณออกมาเนี่ยก็คือบำนาญส่ง ส่งเงินมา ส่งเงินมาประมาณสิบห้าปีเนี่ยบำนาญจะได้สามพันห้าร้อยบาทต่อเดือน
อืม
แล้วก็ถ้าฐานค่าจ้างเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะฮะ อ่าอันนี้ก็บำนาญ ถ้าส่งมา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยบำนาญจะได้ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า ฐานค่าจ้างเพดานค่าจ้างเนี่ยมันยังไม่ใช่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะมันยัง
ครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อย อยู่
อ่า
ตามที่วางแผนไว้เนี่ยก็คือจะปรับ เพิ่มเพดานค่าจ้างเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยต้นปีหกเก้า
อืม
แต่อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ รัฐบาลขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองด้วย
ครับ
ว่า จริงๆเรื่องนี้มัน มันเตรียมไว้หมดแล้ว
ครับ
จ่อชงแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่
ครับ
อยู่ที่ฝ่ายการเมืองถูกไหมฮะ
ครับ
อยู่ที่อยู่ที่ว่าจะจะประกาศเมื่อไหร่
ย้ำอีกทีฐานะกองทุนเนี่ยสามารถที่จะรองรับตรงนี้ได้นะ
นะฮะ ตลาด อ๋อรองรับได้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือคำนวณคำนวณ ในการที่รองรับได้
อืม
นะครับเพราะเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ย การการทำเป็นสูตรใหม่เนี่ย โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ ไม่พิจารณาในส่วนของ เอ่อการจ่ายชดเชยนะฮะ
ครับครับ
ประกันสังคมไม่ได้จ่ายเพิ่มขึ้น
อ่า
ก็คือโดยภาพรวมเนี่ย
อืมอืมอืม
เหมือนกับว่าเราเอาเงินจากคนซึ่ง ได้รับบำนาญมากเกินไปอ่ะ
ครับ
คือคือมากเกินกว่าที่ควรจะได้เนี่ยเอามาให้คนที่ได้น้อยเกินไป
อืม อืม
แต่จ่ายเท่าเดิม
อืม
เห็นภาพใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ่ะอย่างอย่างสมมติ ในห้องห้องหนึ่งเนี่ยมันมีคนอยู่สิบคน
ครับ
แล้วเราจ่ายเงิน จ่ายเงินเนี่ย เราไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่ามันมีคนในสิบคนเนี่ยมันมีบางคนที่ ได้รับเงินเยอะเกินไป
ครับ
แต่ว่ามีบางคนได้รับน้อยเกินไปเราก็เกลี่ยให้มัน ให้มันเป็นธรรมอ่ะ
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินไอ้ ที่เป็น เอ่อ เงินที่มันเป็นเป็นภาพรวมเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้น แต่ไอ้ส่วนที่มันจ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นชดเชย
ครับ
ชดเชยสำหรับคนที่ ที่เขาที่เขาเอ่อ ที่เขาเอ่อ เราชดเชยให้มันก็เลยทำให้จ่ายเพิ่มขึ้นส่วนนั้นนะฮะ
โอกาสที่จะได้เงินประเอ่อเงินบำนาญ อาจจะมากๆหน่อยเหมือนอย่างในต่างประเทศประเทศแถบสแกนดิเนเวียสแกนดิเนเวียเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับภายใต้ การจ่ายเงินบำนาญ
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าถ้าจะทำอย่างนั้นก็คือก็ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มไงฮะ
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็เราก็จ่ายเงินสมทบกันเท่าไหร่เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ใช่ครับ
คือถ้าเราเราต้องการ เงินบำนาญเพิ่ม
ต้องจ่ายสมทบเยอะ
เราก็เพิ่มเพิ่มการจ่ายเงินสมทบส่วนนี้ก็ได้ถ้าเราวางแผนจะทำอย่างนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าระบบ ที่ ที่เราทำอยู่วันเนี้ยในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบบ ประกันรายได้
อืม
เพื่อความมั่นคงในชีวิต
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของการออมเงินเพื่อเกษียณ
ครับ
คือคือคือคุณจะ คือคือคุณจ่ายจ่ายจ่ายมากจ่ายน้อยเนี่ย
อืม
แต่เราให้คุณแน่ๆตาม ตามอัตราที่ ที่ คำนวณเอาไว้แล้วก็ให้ไปตลอดชีวิตอะฉะนั้นมันคือการประกันรายได้
ครับ
นะฮะมันมันไม่ใช่การการการที่เราเรา ประกันโดยการที่ออมเงินแล้วก็ได้เงินจากเงินออมของเรา
เราเพิ่มจุดนั้นเข้าไปในระบบประกันสังคมได้ไหมอาจารย์เช่นใคร อาจจะอยากจะจ่ายสมทบเยอะๆเพื่อจะไปรับเงินบำนาญในอนาคตก็มากขึ้นหน่อยเนี่ยก็จ่ายเพิ่มเข้ามาได้มากกว่า
ก็ได้ฮะได้ได้มันก็ต้องมันก็ต้องออกแบบแล้วก็ปรับปรับเปลี่ยนระบบบางจุดก็ทะสามารถทำได้ฮะ
อืม อืม
สามารถทำได้
คือไม่ใช่แค่เจ็ดร้อยห้าสิบอะแม็กซ์ได้มากกว่านั้น
ใช่ใช่ก็คือก็คือก็คือคนที่อยากจะจะ ได้เงินเกษียณมากขึ้นก็
ครับ
เพิ่มเงินจ่ายสมทบเราก็ต้องไปปรับระบบตรงนี้ใหม่นะฮะ
ครับ
แต่ว่ากรณีของประกันสังคมเนี่ย เอ่ออย่างสมมุติคิดจากเพดานค่าจ้างหมื่นหมื่นห้าพันบาทเนี่ย
ครับ
จ่ายทุกเดือนเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ ถ้าเราไปคำนวณเนี่ยเราก็จะทราบว่า โดยตัวระบบของประกันสังคมวันเนี้ย คือถ้าท่านมีชีวิตยืนยาวหลังเกษียณเนี่ย
อืม
เกินเกินหกปีเนี่ยท่านกำไรละ
อืม
คือคือท่านได้คืนหมด
อืม
ประมาณห้าหกปีอะประมาณประมาณเนี้ยห้าหกปีเนี่ยที่คำนวณออกมา
ครับ
นั่นก็คือ คือเกินปีที่หกเนี่ย ปีที่ปีที่หกเป็นต้นไปเนี่ยคือคือท่านท่านท่านได้กำไร
โอเคก็
แต่อันนี้ยังไม่นับรวมสิทธิประโยชน์ ที่ท่านท่านได้อยู่
อืม
ในช่วงที่เป็นผู้ประกันตนนะ
รักษาพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นรักษาพยาบาลสงเคราะห์บุตร
อืม
นะ จิปาถะนะฮะที่เป็นเป็น สิทธิประโยชน์เจ็ดเจ็ดประเภทอ่ะ
ครับครับ
อย่างประกันการว่างงานอย่างเงี้ยว่างงานก็มีจ่ายเงินให้
อืม ครับโอเคก็พอเห็นภาพนะฮะแล้วก็ มีความหวังมากขึ้น ในระบบสูตรคำนวณอ่าคำนวณบำนาญ ชราภาพ ฉบับใหม่แล้วกันนะฮะที่จะมีผลบังคับใช้น่าจะปีหน้าอาจารย์
สูตรใหม่สูตรใหม่
สูตรใหม่นะ
เป็นสูตรใหม่เรียกว่าสูตรแคร์
ครับ ปีหน้าได้ใช้กัน
ก็ถ้าถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม แผนที่ วางเอาไว้นะฮะเพราะว่าแต่ว่าในในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความ
ครับ
การเมืองมันมีความไม่แน่นอนไง
อืม
นะเดี๋ยวเกิดยุบสภาก่อนก่อนเวลาที่จะ ประกาศ ก็ประกาศสูตรใหม่ในกฎกระทรวงเนี่ยมันก็ไม่ได้ละ
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็คือคนก็รอเงินอยู่นะบางคนเนี่ยเขา
ใช่ครับ
เขารอเงินบำนาญที่จะได้รับเพิ่มขึ้นอยู่
เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่อาจารย์เร็วที่สุดที่จะใช้เนี่ย
ก็เร็วที่สุดถ้าสมมุติว่าวันอังคารเนี่ย ยี่แปดเนี่ยเข้า คณะกรรมการประกันสังคมถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็สำนักงานประกันสังคมก็ส่งเรื่องให้รัฐมนตรีเลย
ครับ
แต่ว่ามันก็จะต้องไปกรองทางฝ่าย ไอ้เป็นทีมงาน ไอ้เป็นคล้ายๆหน่วยงานทางด้านกฎหมายของกระทรวงแรงงานอีก
ครับ
กลั่นกรองให้ดูให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เสนอ ร่างเป็นกฎกระทรวงให้ ให้รัฐมนตรีลงนามใช่ไหมฮะ
ครับ
หลังจาก ดำเนินการตรงนี้แล้วก็ ก็มีการเอาเรื่องเข้าครม
อืม
ประกาศในราชกิจจาก็น่าจะ น่าจะได้แล้วนะฮะ
อ่าอ่า
แต่ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องเป็นต้นปีอะ
ครับครับ
อย่างเร็วที่สุดต้นปีก็คือถ้าถ้าเร่งทำจริงๆนะฮะ
ครับครับ
แต่ก็อย่างที่ผมบอก ก็คือมันควรจะทำพร้อมกับปรับฐานเพดานค่าจ้าง
อืม
มันจะได้เป็นระบบไปพร้อมกัน
ครับวันนี้ขอบคุณดรนิสรธรรมใจนะที่ นำเอาเรื่องนี้มาคุยกับเราให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับได้ครับสวัสดีครับ